สวัสดีครับทุกคนโอ้ผมตันเต้วีนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมเกมออนไลน์บางเกมเนี่ยที่มีคนเล่นที่เยอะมาก แล้วก็คน stream เนี่ยเยอะแยะแล้วก็มหาศาลเป็นอย่างมากนะครับทำไมถึงไม่มีการจัดแข่งแบบ e-sport ขึ้นมาสักทีเลยล่ะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ว่าทำไมเกมออนไลน์บางเกมเนี่ยที่มีคนเล่นเยอะมาก คน stream เยอะมากเนี่ยถึงไม่ได้ดังจนถึงขนาดที่ว่าเอาไปเป็นเกมกีฬา e-sport กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่ากีฬา e-sport เนี่ยคือการแข่งขันที่ยุติธรรมนะครับ แล้วก็วัดกันที่ฝีมือจริงๆ ไม่ใช่ดวงล้วนๆนะครับ เกมที่เป็น e-sport นะครับ จะต้องมีความสมดุล หรือว่าความ balance กันนะครับ ของทั้งตัวละครเกม แล้วก็อาวุธในเกมนะครับ เพื่อที่ให้ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสความแฟร์ที่เท่ากันหมดนะครับ ต้องมีกติกาที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยสามารถจัดแข่งซ้ำได้ โดยที่ผลเนี่ยยังใกล้เคียงเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยผลมันเปลี่ยนไปเพราะระบบสุ่มนะครับ และที่สำคัญนะครับต้องมีระบบสังเกตการณ์แล้วก็การถ่ายทอดสดที่ดีนะครับ เพื่อให้คนดูเนี่ยเข้าใจเกมได้ง่าย แล้วก็สนุกไปกับการแข่งขันนะครับ ถ้าเกมไหนที่ไม่ตอบโจทย์เหล่านี้นะครับ ก็ยากที่จะเอามาแข่งขันกันนะครับ ปัญหาที่ทำให้เกมออนไลน์บางเกมเนี่ยไม่สามารถเป็น e-sport ได้นะครับ ก็มีหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเกมที่ไม่ balance นะครับ ตัวละครหรือว่าอาวุธบางอย่างเนี่ยเก่งจนเกินไปทำให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกได้จนทำให้การแข่งขันเนี่ยไม่แฟร์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกมที่มีการสุ่มที่เยอะจนเกินไป หรือว่า อาร์ เอ็น จี สูงนะครับ อย่างเช่นเกมการ์ดที่ต้องลุ้นดวง หรือว่าเกมที่สุ่มไอเทมโหดๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือใกล้เคียงกัน แต่ถ้าใครดวงดีกว่า คนนั้นก็จะได้เปรียบแทนนะครับ อีกปัญหานะครับ นั่นก็คือระบบ Pay to win นั่นเอง หรือก็คือถ้าใครเติมเยอะกว่า คนนั้นก็เก่งกว่านะครับทำให้เสียความยุติธรรมไปนะครับ บางเกมนะครับก็ไม่มีระบบการจัดแข่งขันที่จริงจัง ไม่มีระบบ rank ทำให้จัดการแข่งขันได้ยากนะครับ และสุดท้ายนะครับ เกมที่ดูไม่สนุกสำหรับคนดูนะครับ เข้าใจยากเกินไป คนดูตามไม่ทันก็เบื่อนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ก็ไม่ลงทำให้วงการไม่เติบโตนะครับ
Pick up the pace! Woohoo! Bring it on!
Come watch the great Evie take down all the people she hates!
Poof! Time's ticking.
สรุปนะครับเกมที่จะเป็นเกม e-sport ได้เนี่ยไม่ใช่สนุกแค่กับผู้เล่นที่เล่นเท่านั้นนะครับ แต่ต้องมีการวัดฝีมืออย่างจริงจัง ยุติธรรม แล้วก็คนที่ดูการแข่งขันเนี่ยต้องเพลินไปกับการแข่งขันด้วยนะครับ เพราะว่า e-sport เนี่ยไม่ได้มีไว้ให้แค่ผู้เล่นได้แข่งขันกันอย่างเดียวนะครับ แต่ยังต้องสร้างความสนุกความตื่นเต้นให้กับคนดูเนี่ยได้อินได้รับชมกันนะครับ และทุกคนล่ะครับมีเกมออนไลน์เกมไหนบ้าง ที่อยากให้เป็นเกมกีฬา e-sport แต่เสียดายที่ไม่ได้เป็นสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ